โอเคนะคะทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน โอเคทดสอบใหม่1 2 1 2โอเค โอเคครับผมนะทุกคนก็กลับมาอยู่กันใน Lucky Box กันอีกเช่นเคยนะคะ Lucky Box ออก Cash นะฮะ cubecraft.net ใช่ อุ้ย เริ่มเลยเหรอ มามา เริ่มเลยก็ดีเอา regen เน็ต นี้เป็นเชลแวน คนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม มีคนอยู่หนึ่งอัตรา โอ้โห โอ้โห ระเบิด ระเบิดไปยุ่งด้วยแล้ว ระเบิดวะ ทุกคนก็เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะคะก็ถือว่า โคตรแจ่มๆเลยนะคะทุกคน อู้ได้ดาบมาเฉย เดี๋ยวได้ดาบ ขอแค่ดาบเหล็กไม่ต้องเป็นไฟก็ดีนะ เอาจริง คือเราต้องการแค่ดาบเหล็กนะคะ อาหารมาก่อนหนึ่ง โอ้ my god bro โอ้ my god มันตกมาทับอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอเคครับ เราจะไปยังไงดี มึงจะเอา potion ไหมเพื่อน ไม่โดนว่ะ สัตว์เอ้ย เออ โดน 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 กลายเป็นเราช่วยมันเว้ย ขุดบล็อกก่อน โอเค โอเค เสร็จโจร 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 ไปแล้วจ้า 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 มา มา มาก็มาดิ มาก็มาดิ ติดไฟไปท้าไอ้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะฆ่ามันได้เหรอ เออ เอาเราแพ้เหรอ โอ้โห ทุกคน ผมเล่นมานิดหน่อยแล้วนะตอนนี้ มีสกอร์142แล้วอะ แล้วคือตอนนี้คนเข้า2คน โอเค ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ จะได้ remap มา remap remap ได้แล้ว6คน โอเค remap ได้แล้ว1 remap แล้ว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  แหกกฎครับ แหกกฎ แหกกฎแฮม แฮมเทคเทค โอเค ไม่ใช้ได้ใช่ไหมโอเค สวยสวยสวย6คนน่ะ6คนเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาเยอะๆดิ อะไรวะเนี่ย7คนครับ7คนครับ7คนแล้วครับ7คนแล้วครับ เฮ้ย ทำไมคนเข้าน้อยจังวะ เฮ้ย มันน้อยแปลกๆนะเนี่ย โอเค เราดูก่อนว่าเกาะกลางน่าจะมี diamond นะ เดี๋ยวเราเล็งเกาะกลางไว้เลย เพราะเรามีขีด pickaxe อยู่แล้ว เสร็จโจรครับผม เสร็จโจรนะ เสร็จโจร อยากได้ขีด diamond นะแต่ว่า เอาไว้ก่อนแล้วกัน เสร็จโจรนะ เสร็จโจรนะเกาะกลางอ่ะ เสร็จโจรนะฮะ ทำไมไอคนนั้นเป็นบาเรียสีนี่วะ อ๋อ เป็น ที่เปิดกล่อง 30 วิแล้วครับทุกคน โอเคนะ30 วิแล้วนะฮะทุกคนนะ โอ้นี่18 วิ18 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 วิเป็นอันพอนะทุกคน มา ปึ๊บลงมาเปิด โอเค โอเค อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ โอ้โห สวย แบบนี้สวยมาก โอ้โห ของดีมารัวๆ แต่ไม่มีชุดเกราะเลย แต่ไม่มีชุดเกราะเลย โอ้โห พิษชมไป เพิ่งชมเมื่อตะกี้นี้ โอ้โห จะทำกันแบบนี้เลยเหรอ พิษลามลงมาถึงข้างบนแล้ว นะฮะ อุดก่อน ไปแล้วจ้ะ นี่แบบนี้มี iron ไม่ใช่หรอ iron ใช่ไหมมี iron เฮ้ยเดี๋ยวนะคิดไปเองเปล่า เออคิดไปเองคิดไปเองแล้วคิดไปเองแล้ว อุ้ยอ๋อเป็น speed แบบคูณกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ โอเคได้บอกมา ดีมากปึ๊บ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  แจกแจงครองให้เรียบร้อยนะคะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ไป ของดีรัว ของดีรัวนะฮะบอกเลยว่า แป๊มก็แป๊ม มา จะมาก็มาดิจะมาก็มา ไปครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเค มา speedrun โอ้โห slime สลามี่เฮ้ยเจอตัว invis เจอตัวเนียนเจอตัวเนียน ไม่เจอตัวเนียนว่ะ เอาไงดีวะ สัตว์แล้ว แม่ง โอ๊ย fucking shit bro what the fuck what the hell what the fucking ตายแบบง่ายดายนะฮะ เอ้า โอเค คนไม่ค่อยเข้าเลยอะ ทำไมรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเข้าเลย ทุกคน โอเค โอเคแล้วทุกคน60 วิ ใครไม่อยากรอก็ทำสคริปต์แรกก่อนนะ ทำสคริปต์ไปได้เลยตอนเนี้ย ทำสคริปต์เลย ทำสคริปต์ไปตอนที่ผมเริ่มเลยดีกว่าก็ได้นะ แต่ว่าผมขอไม่ทำสคริปต์เพราะว่ามันทำสคริปต์ไม่ได้ ไปตอนประมาณ7 นาที 40 วิเลยก็ได้นะทุกคน น้ำเนี่ยมันสดชื่นจริงๆโจ อันที่ไอที่เขียนเคี้ยวนี่คือกินส้มนะทุกคน โอเค เกาะกลางนะพี่น้อง โอ้โห เบลส โอ้โหหลบแบบดิจิตอล ไม่ต้องดูเบสก็ได้นะเราใช้จิตวิทยาในการหลบเอาเองก็ได้ เดี๋ยวอันนี้ขอ มาละเบสมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยทำไมชีวิตมันจะรันทดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ปึ๊บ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 มาดิ หลบหลบ มาก็มา หลบหลบหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ๊ยอุ้ยต่อบล็อกกันตัวเองทำไมหลบหลบหลบเป็นไง เป็นไงอย่างโหดอย่างโหด โหดไหมล่ะก็คิดดูเองนะ ข้างในมี บล็อกเหล็กไหมอะ เอาไม่มีอ่ะ จู่เอ้ย โอเค speed คูณ100โอเค แผนการลอบสังหาร ไปด่วนๆก่อนที่เวทมันจะมาฆ่าเรา อุ้ย โอ้โหบล็อกหมดบล็อกหมด ปึ๊บปึ๊บ โอเคมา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 เฮ้ยไอเกาะนั้นมันอุ้ย เฮ้ยมันมีเกาะเพชรน่ะ ไปขโมยมันไหม เราเสร็จโจรละเสร็จโจร เราไปขโมยมันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมนะ เสร็จโจรเสร็จโจร อุ้ยโอ้โห ทุกคน สู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้จริงๆ โอ้โห ทุกคน โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยแล้วทำไมเราเข้ามา ทำไมเราเข้ามาไอ้ player waiting ทำไมเราเข้ามาสองคนวะ มา ผมอยากจะเข้าไอ้เซิร์ฟที่มันมี10คนนะไอเนี่ย ไอเซิร์ฟที่มัน waiting อ่ะ โอ้โห แล้วทำไมผมเข้ามา โอ้ย ดวงไม่ดีแล้ว ดวงไม่ดีแล้ว โอ้โห โอ้โห เออ รีกิฟ What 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 the fuck ฮะ เฮ้ย ไม่มีคนเล่นแล้วอ่ะ ไม่มีคนเล่นแล้ว เฮ้ย เกิน แม่งไม่มีคนเล่นแล้ว แม่งไม่มีคนเล่นแล้ว ใครเราไปดิวแบบ normal ก็ได้ ไม่มีคนเล่น lucky block แล้วว่า มันถึงขั้นนี้เลยเหรอ มันถึงขั้นนี้เลยเหรอทุกคน โอ้ lag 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยความ lag นี้ทำได้แต่ใดมาวะเนี่ย ความ lag นี้ทำได้แต่ใดมา เฮ้ย เฮ้ย เอาคน เอาอย่าบอกนะว่าเซิร์ฟคิวครับ bug อะเอาเซิร์ฟคิวครับฮะ เอาแล้ว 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 ใครวะเนี่ย โอ๊ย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 ทำไมมัน lag ขนาดนี้วะเนี่ย ปักไปที่หน้าแล้วก็เปร่ง อ้าวอ้าวอ้าว มา ถึงเวลาได้เฉิดฉาย มาครับผม มา มา มาดีก็มาดีครับ ยังไงหลบไปที่ตู้ไปก่อนยังไงยังไงล่ะเอายังไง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 ล่ะยังไงยังไงยังไง ยังไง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 เอายังไงเอาจังไหนล่ะเอาจังไหนเอาจังไหนล่ะ เอามาเอามาดิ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  มาดิมาดิก็มาดิ มาดิ มาดิก็มาดิก็มาดิ โอ้โห มันเป็นเก่งทำเป็นเก่งทำเป็นเก่งจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ย กินทันกินทันโอเค มาดิก็มาดิก็มา ทำไม combo กากมาก ไปไปไป เต็นกับไอ speed เรายังเหลือ โอ้โหมันกากมาก ตีแบบนี้ยังตีไม่โดนเลย เออโดน damage หนักโดน damage หนักๆไปดิ ไม่เล่นไม่เล่นมันไม่เล่นแล้ว bye หรอจะไปหรอ ไปหรอไปแล้วไปแล้ว thank you for pub เออ โอ้โหเล่นโคตรกากเลยแพ้พอแพ้แล้วจะรีบหนีไง โอ้โห โอเคนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิป extra extra คลิปในวันนี้นะคะก็ไปเพียงเท่านี้แหละนะทุกคนโอ้โห lag โอ้โหทำไมมัน lag ขนาดนี้ ไม่เคยปรากฏการณ์แบบนี้ในชีวิต เอาจริงๆตั้งแต่ผมเล่น CubeCraft มาไม่เคย lag เลยนะ เน่ๆๆไม่เคย เคยก็แบบนิดหน่อยแต่อันนี้คือ lag แบบ combo แสดงว่าเซิร์ฟแม่งเริ่มจะติดหงักแล้วโอเค bye ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ